ข่าวแรกวันนี้ค่ะเราเริ่มต้นกันที่สาวงามนะคะ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง อิงฟ้าวราหะนะคะที่ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยฮอตสุดๆเลยละค่ะงานเข้าแน่นเลยละค่ะซึ่งเจ้าตัวก็เผยเลยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยชีวิตเหมือนฝันเลยทีเดียวค่ะ เชื่อว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักอิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง นะคะที่กระแสเนี่ยมาแรงสุดๆค่ะมีงานเข้ามาแบบรัวๆแล้วก็ไปไหนนะคะก็มีแต่แฟนนางงามไปให้กำลังใจกันแน่นเลยทีเดียวค่ะแถมล่าสุดก็ยังมีข่าวว่าเธอเนี่ยโชคดีได้ที่ดินมาฟรีอีกต่างหากงานนี้นะคะอิงฟ้าก็เผยว่าไม่ได้โดนเปย์ที่ดินนะแต่ว่าที่ได้มาเนี่ยก็เพราะว่าเป็นรางวัลจากการเล่นเกมนะคะดีใจที่ดวงเฮงซึ่งก็เหมือนมงลงรอบสองเลยล่ะค่ะเป็นโฉนดที่ดินเนื้อที่สองร้อยตารางวาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะแต่เธอเนี่ยก็ตั้งใจจะยกให้กับคุณแม่ส่วนเรื่องงานอิงฟ้าก็ยอมรับค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยงานรุ่งชีวิตปังตั้งแต่ได้มงก็ถือว่าเป็นช่วงกอบโกยนะคะแต่ก็ยังรู้สึกว่าเหมือนฝันจากแต่ก่อนก็เคยอยากจะมีงานเยอะๆเหมือนดาราทุกวันนี้ก็ได้สมใจแล้วไปฟังเสียงเธอกันค่ะ
ยิ่งตอนช่วงที่เราโดนดราม่ามากเท่าไหร่เงี้ยค่ะผู้ใหญ่แล้วก็แฟนคลับเขาก็ยิ่งอยากให้กำลังใจอยาก support เรามากเท่านั้นเพราะเขาก็รู้ว่า หลังบ้านเราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ไม่มีความพยายามไม่ต่างจากคนอื่นมีความตั้งใจไม่ต่างจากคนอื่นซึ่งเขาก็มองว่าเฮ้ยจริงๆทำไมต้องแบบโดนอะไรเยอะปัญหาอะไรเยอะมากมายอะไรเงี้ยเขาก็เลยเอ็นดูแล้วก็เมตตาเราตอนนี้งานก็ <laughs> หลังสามมื้ออาหารมีอยู่จริงใช่ค่ะเช้ากลางวันเย็นก็ตั้งแต่แบบได้มงมาก็คือยังไม่ได้หยุดเลยกอบโกยให้ได้มากที่สุดแล้วหนูก็อยากจะตอบแทนองค์กรตอบแทนบอสด้วยที่เลือกเราให้เขารู้สึกว่าเออไม่ผิดหวังที่เขาเลือกเราเป็น moment ที่หนูเฝ้ารอคอยมาตลอดชีวิตว่าเราวันหนึ่งเราอยากจะมีงานเยอะๆแบบยุ่งๆเหมือนดาราบ้างอะไรเงี้ยใช่ซึ่งก็เข้าใจ